จันทบุรีไม่ได้มีแค่ทะเล วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูฟาร์มปูนิ่ม ไปดูกันว่าเขาเลี้ยงปูนิ่มกันยังไง กว่าจะมาเป็นอาหารจานโปรดของเรา ไปดูโบสถ์ที่มีความพิเศษคือสร้างจากกระเบื้องเซรามิกทั้งหลังเลย ทำไมต้องกระเบื้องเซรามิก ไปทำฝึกหัดการทำทองม้วนที่มีอายุยาวนานกว่า แปดสิบ ปี แล้วก็ไปดูโบราณสถานที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจ แล้วก็ไปเยี่ยมชมวัดที่อยู่กลางป่าที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักก็ได้ แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันไว้นะครับ ผมเชื่อว่าการที่มนุษย์เริ่มรู้สึกเฉยชา เฉยแฉะ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับชีวิตประจำวันแล้ว อาจเป็นเพราะเราปราศจากความสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะความสนใจในด้านใดก็ตาม ช่วยเพิ่มสุนทรียภาพ และยกระดับประสบการณ์ที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ มันช่วยเพิ่มมิติในการมองโลกใบเดิมของเราให้เปลี่ยนไป ดูงานศิลปะก็ค้นลงไปในรายละเอียด ไปเที่ยวก็ลองค้นหาประวัติความเป็นมาของที่นั่น สนใจวิถีชีวิตชาวบ้าน สนใจแมกไม้พืชพันธุ์ สนใจบทเพลง สนใจกาแฟ สนใจกีฬา หากตอนนี้เรากำลังรู้สึกหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตประจำวันแล้ว แล้วก็ลองขุดหาลงไปว่าเราเคยสนใจเรื่องใด แล้วก็หยิบมันขึ้นมา สนใจมันอีกครั้ง ชุมชนท่าใหม่ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ถือเป็นย่านเก่าแก่ที่มีอายุกว่าร้อยปี เป็นอาคารไม้ที่ยังคงรักษาไว้ มีร้านขนม ร้านก๋วยเตี๋ยว ที่ขายกันมาหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว วันนี้เราจะลองไปพูดคุยกับพวกเขาเหล่านั้นดีกว่า ไป เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ตรงนี้คือร้านทองม้วนคุณใบ ทำไมเราถึงต้องมาที่ตรงนี้ เพราะว่าร้านเนี้ยมีประวัติความเป็นมาตั้ง แปดสิบ กว่าปีแล้ว เราก็เลยขออนุญาตทางร้านจะเข้าไปดูวิธีการทำแล้วก็นั่งพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นมาของการทำทองม้วนนะทุกคนไปเข้าไปดูข้างในกัน ทำไมถึงเดินทางมาตั้ง แปดสิบ ปีครับช่วย
อ๋อก็
อธิบาย
ก็คืออย่างคุณยายอะค่ะเป็นเป็นผู้เป็นผู้คิดค้นว่าจะทำสูตรขนมทองม้วน
ครับผม ครับ ครับ
คือสมัยก่อนคือคนคนโบราณเขาก็แบบเหมือนมาจากเมืองจีนอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนหาอาชีพทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวนะคะก็มีลูกคนแรกเป็นป้าใบอะค่ะ
ครับ อืม ครับ ป้าใบคือรุ่นสอง
คุณรุ่นสอง
แล้วของคุณพี่คือรุ่น
คือรุ่นสามค่ะเป็นรุ่นหลานก็คือ
รุ่นสาม แล้วทำไมตั้งชื่อว่าป้าคุณใบ ทำไมไม่ตั้งชื่อคน คนแรก
อ่าก็มีคนสงสัยทุกคนคิดว่าแบบป้าใบเป็นคนคนแรกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือป้าใบเนี่ยเป็นเป็นรุ่นที่สองเพราะว่าเหมือนแบบช่วยยายตั้งแต่เด็กๆคนมาสั่งขนมเงี้ยก็จะบอกว่าเออเอานิ่มๆนิ่มๆก็คือเขาทำสัญลักษณ์มืออย่างนี้ก็แบบนิ่มๆก็คือแบบอ่าเขาจะรู้กันอะไรเงี้ยก็คือเหมือนส่งส่งสัญญาณมืออะไรเงี้ยกันก็กลายเป็นว่าทุกคนก็แบบ
เออ เออเออ คนแรกใช่ใช่ครับ ครับ ครับ อืมอืม อ๋อ อ๋อ ครับครับ เรียกว่า
เรียกว่ามาร้าน
ป้าใบอ๋อ
ป้าใบก็ไหนๆก็ทุกคนก็เรียกป้าใบ
ก็ชื่อนั้นเลย
ก็ชื่อนี้แล้วกันก็คือเหมือนก็เลยเป็นใช่ก็เลยเป็นทองม้วนคุณใบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ติดหูละเออชื่อขึ้น อ๋อ
ตอนหนึ่งเราก็เทลงไป อ่าเตา แล้วก็อ่า
ปึ๊บแล้วเลย
อ๋ออย่าบีบอย่าบีบค่ะ
อย่าบีบนะคะต้องลองพิงนิดนึงใช่เพราะถ้าบีบแล้วจะเป็นแผล
อ๋อต้องไม่บีบ
อ่ามันจะ
กว้าง
อันนี้คือบีบใช่ไหมมันก็เลยเป็นอย่างนี้
อันนี้คือแบบเบรกมันจะใช่ค่ะอ่านั่นแหละค่ะ
ปึ๊บ
อ่า
เอาขึ้นเลย
แล้วก็ตักขึ้นมาเลยค่ะโดยไม่ต้องพับ
ต้องสิ
ปึ๊บโอเค
ต้องจับเป็นแผลแผล
แล้วก็อันนี้
ค่ะ
มันเริ่มกรอบแล้วเนอะแสดงว่าผม
ของขึ้นช้า
มัน มันขึ้นช้าไปหน่อยหนึ่งค่ะ
ช้าไปเหรอ โอ้ เอ๊แต่ว่ายังกินไม่ได้นะร้อน <laughs> คนรุ่นใหม่เนี่ย เขาก็จะมีความฝันมีสิ่งที่เขาอยากทำของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมไม่ค่อยเห็นคนรุ่นใหม่ที่เขาจะสานต่อสิ่งที่คนรุ่นเก่าเนี่ยทำไว้แล้ว
ค่ะ
อะไรเป็น แรงจูงใจที่ทำให้พี่เนี่ย มาสานต่อสิ่งที่แบบบรรพบุรุษเขาทำไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราเราชอบขนมอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเสียดายสิ่งนี้ก็เลย ยอมทิ้งความฝันตัวเองยอมทิ้งสิ่งที่เราชอบเพื่อที่จะมาทำสิ่งนี้อะไรอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ จริงๆก็คือ ส่วนตัวคือทำงานประจำมาก่อน
ครับผมอ่า
ทำงานธนาคาร
ครับ
ทีนี้ก็คือว่าเหมือนแบบอย่างเราก็อยากเราก็มีความฝันว่าเราอยากทำธุรกิจ
อ่าอ่า
แต่ว่าณตอนนั้นเรายังหาตัวตนเราไม่เจอว่าเราชอบทำอะไร
ครับ อืมอืม
ทีนี้คือแบบแต่เราก็ไม่เคยคิดฝันว่าเราอ่ะจะมาทำ
ขนม
ขนมต่อจาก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 ครอบครัว
อืมอืม ครับอืม
คือแบบเราก็เลยแค่รู้สึกว่าเออแบบรุ่นก่อนเขาทำมาแบบดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะสานต่อให้มันดียิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบ
อ๋อ
อ่า ป้าไปอยู่ที่นี่ก็คือพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่เขาก็ลงมาคือทุกคนลงมาคือพ่อกับแม่ลงมาหมด
อืม อืม
คือส้มก็เลยตัดสินใจลาออกเพราะว่าแบบจะได้มาดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยดูแลครอบครัวด้วย
อ๋อก็ก็ก็ได้ได้ได้สองอย่างไปเลยเนาะก็ดูแลไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็ทำงานด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ๋อครับ
เออก็คือสุดท้ายแล้วคือคนเรามัน มันไม่มีอะไรไปมากไปกว่าครอบครัว
ครับผมครอบครัวมาก่อน
คือสุดใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบตอนเราทำงาน
ครับ
ประจำอย่างเงี้ย
ครับ
เราทุ่มเททั้งหมดให้ให้งานประจำทั้งหมดแต่เราแบบไม่ได้ค่อยมาหันกลับมาดูข้างหลังเท่าไร
อืม อืม
แล้วแบบพอเหมือนตอนหนึ่งคุณแม่ป่วย
ครับ
พอคุณแม่ป่วยก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้อะคือแบบก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันต้องตัดสินใจแหละว่าเออแบบ
อืมอืมอืม
ต้องทำ
ก็คือแรงบันดาลใจก็คือความรัก
ของครอบครัวใช่ค่ะใช่ความฝันของส้มคืออยากจะทำ
ต่อครอบครัวเนาะเป็นหลักเลยเนาะ ธุรกิจ
ธุรกิจอยู่แล้ว
และนี่ก็คือเป็นธุรกิจ
และก็มีธุรกิจ
ก็จบเลยความฝันกับครอบครัวโอ้
ก็ได้ทั้งใช่ค่ะได้ทั้งธุรกิจได้ทั้งครอบครัว
แจ๋วเลยแจ๋วเลย บางครั้งการที่เราทุ่มเทให้กับงานมากเกินไป อาจทำให้เรามองข้ามคนที่อยู่ข้างหลัง ครอบครัว คนที่เรารัก และมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ หากการได้ดูแลครอบครัว และการทำตามความฝัน มันอยู่ในที่ที่เดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นนิ่มผสมกรอบ อืม
เวลาทานต้องแหงนิดนึงมันจะร่วง
ต้องงานเหรอครับอ๋อ
มันจะร่วงอยู่ในปากไง
เออปกติจะเคยทานแต่กรอบนะครับ
ค่ะ
อันนี้แบบมีหนึบหนึบข้างนอก
วัยรุ่นชอบทาน
เหรอครับ
วัยรุ่นชอบสั่ง
ชอบมากอันนี้ฮิตเลยค่ะ
อืม อืม
ตอนช่วงปีใหม่อ่ะลูกค้ามาจากกรุงเทพ
อร่อย เมื่อจบจากทองม้วนคุณบายผมก็เดินมาอีกไม่กี่ก้าวก็มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ร้านหนึ่งร้านแม่ติ๊กท่าใหม่ แล้วอะไรคือ
อะไรข้าวอะไร
ทำให้
หมูอย่างเดียว
ให้ก๋วยเตี๋ยวนี้เดินทางผ่านกาลเวลามาจนถึงขนาดนี้ได้ครับช่วยบอกได้ไหมครับ
เออ ได้ฝีมือไงฝีมือคนทำเออ
ฝีมือ
ฝีมือคนทำ
อยู่ที่ฝีมือแสดงว่าคุณภาพสูตรสดอะไรจะต้องเป็นของเดิมเลยป่ะครับ
คุณภาพ ของเดิมทุกอย่างเลยป้าไม่เปลี่ยนทุกอย่าง
นี่เป็นอีกร้านหนึ่งในละแวกท่าใหม่ที่มีสูตรเก่าแก่โบราณเป็นร้อยปีถ้าใครมาที่เนี่ยก็อย่าลืมมาแวะลองชิมที่นี่ดูนะครับ
ป้าอะไรนะ
อืม อร่อยนุ่มๆกรุบๆผมขับรถมาประมาณยี่สิบกิโลผมก็มาแวะที่ชุมชนขนมแปลกที่บ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่นี่ก็ถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่เช่นกัน คนหนองบัวส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนที่มีบรรพบุรุษอพยพมาจากเกาะไหหลำประเทศจีนโดยตอนนั้นมีอาชีพหลักก็คือค้าขายปลูกผักปลูกผลไม้แต่ปัจจุบันชุมชนแห่งนี้ได้สร้างเอกลักษณ์ใหม่ขึ้นมาที่โดดเด่นก็คือเรื่องขนมแปลกขนมโบราณที่บางชื่อผมก็ต้องอุทานว่าเฮ้ยชื่ออะไรวะเนี่ยแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้พวกของกินเล่นขนมกระจุบกระจิบอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยแต่ถ้าเป็นพวกสมุนไพรเครื่องดื่มพวกน้ำมะตูมน้ำกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยได้อยู่ บริเวณนั้นก็ยังมีร้านอาหารที่ขึ้นชื่อพื้นบ้านอีกด้วยนะคือร้านบัวขาวไม่ใช่ค่ายมวยนะที่นี่หอยพอกทอดน้ำปลากระพงผัดชา ยำกะลามะพร้าวผัดผักกูดกุ้งย่างเส้นจันทร์ผัดหมูชมวงอาหารท้องถิ่นที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยผมต้องเติมไปเต็มถังเลยก่อนที่จะเดินทางต่อ ผมขับรถมุ่งหน้าสู่ทะเลข้ามสะพานแหลมสิงห์หรือสะพานตากสินมหาราชที่เรียกกันว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในภาคตะวันออกยาวถึง หนึ่งพันหกสิบ เมตรเป็นสะพานที่ข้ามปากน้ำจันทบุรีออกสู่อ่าวไทย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่คุกขี้ไก่ คุกขี้ไก่คืออะไรหรอ เออเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคุกขี้ไก่เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหมป่ะเออเดี๋ยวก่อนอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือว่า คุกขี้ไก่เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อรศหนึ่งหนึ่งสอง เออทำไมบางที่ก็ใช้พศ บางที่ก็ใช้รศ เราจะใช้เมื่อไหร่อะรศแล้วรศมันคืออะไรกันแน่เนาะ เดิมทีเรื่องเล่าบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ขังนักโทษไทยจากทหารฝรั่งเศสสมัยที่ฝรั่งเศสยึดครองจันทบุรีเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกถึงสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และเขาก็จะเลี้ยงไก่ไว้ข้างบนปล่อยให้ไก่เนี่ยขี้ลงมาใส่หัวนักโทษก็จึงเรียกว่าคุกขี้ไก่ ความทรมานคือมันเหม็นแล้วก็เชื้อโรคทั้งนั้นเลย แต่จากเอกสารเรื่องเมืองจันทบุรีของพญามหาอมาตยาธิบดีหรือแสงวิริยะสิริผู้เคยเป็นบรรณารักษ์ของหอสมุดวชิรยานซึ่งเป็นที่เก็บหนังสืออันมีค่าของชาติได้เล่าว่าที่แห่งนี้เป็นป้อมปืนของฝรั่งเศสไว้สังเกตการข้าศึกบริเวณแหลมสิงห์ช่องต่างๆด้านในคือที่ส่องปากกระบอกปืนออกไปด้านนอกแคบด้านในกว้างวางฐานปืนได้พอดีไม่ได้เป็นคุกอย่างที่เราเข้าใจ ส่วนลอสอมาจากรัตนโกสินทร์ศกเริ่มใช้ในรัชกาลที่ห้าและถูกยกเลิกไปในรัชกาลที่หกซึ่งลศหนึ่งก็คือปีแรกของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ตรงกับปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นลศจึงน้อยกว่าพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ปีและมักใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้า และไม่ไกลกันนั้นเดินไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นอาคารไม้แดงที่เรียกว่าตึกแดงซึ่งเป็นที่พักของผู้บัญชาการทหารที่ประจำอยู่ปากแหลมสิงห์เป็นด่านยามรักษาการที่คอยตรวจเรือเข้าเรือออกบริเวณปากอ่าว เมื่อฝรั่งเศสถอนกำลังออกจากจันทบุรีเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่แห่งนี้ก็กลายเป็นสถานตากอากาศของข้าราชการและชาวต่างชาติปัจจุบันได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมที่มีแค่ปืนใหญ่โบราณที่ตั้งอยู่ในห้องโล่งๆที่จมอยู่ใต้น้ำบริเวณนั้น และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามาเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าใหม่ ก็จังหวัดจันทบุรีนั่นแหละ ตรงนี้เขาเรียกว่าโบสถ์สีน้ำเงิน หรือว่า วัด ปากน้ำแขมหนู ทำไมต้องแขมหนู แขมแปลว่าอะไร เอออ่านแขมใช่ไหมหรือขแหมแล้วถ้าแสมดำทำไมไม่อ่านแสมดำนะทุกคน ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณรอบๆกันดีกว่านะแล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบนที่นี่จะมีความพิเศษคือโบสถ์เนี่ยสร้างมาจากกระเบื้องเซรามิก เออ สงสัยอีกแล้วว่าทำไมต้องเซรามิก โบสถ์ทั่วไปเขาจะสร้างจากไม้จากปูนแต่ที่นี่สร้างจากเซรามิกนะทุกคน เออเนอะสงสัยไหม เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่าปะ วัดปากน้ำแขมหนูตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก แต่สมัยก่อนยังไม่ใช่เป็นเซรามิกแบบนี้เหตุที่ต้องใช้เซรามิกก็เพราะว่าวัดแห่งนี้อยู่ติดกับทะเลทำให้วัสดุที่เป็นโลหะผุกร่อนได้ง่ายที่เกิดจากไอน้ำทะเลไอเค็มนั่นเอง ชาวบ้านจึงแก้ปัญหาด้วยการใช้เซรามิกในการสร้างโบสถ์มันทั้งหลังเลยนี่แหละ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คุณสมบัติของเซรามิกนอกจากที่จะช่วยให้โบสถ์เนี่ยทนต่อการกัดกร่อนของไอทะเลแล้วก็ยังทนต่อแสงแดดทนต่อความร้อนซึ่งเซรามิกเนี่ยสามารถทนความร้อนได้สูงมากๆเป็นวัสดุที่เจ๋งขนาดที่องค์การนาซาเนี่ยนำไปผลิตส่วนประกอบชิ้นส่วนของยานอวกาศเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณที่ต้องทนความร้อนสูงๆอย่างด้านใต้ของยานอวกาศตอนนี้ ก็จะขึ้นมาดูข้างบน วัดที่ แปลกดี ที่ใช้ เซรามิก ในการทำหมดเลยนะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่สงสัยอีกแล้ว คือเซรามิกเนี่ยมันก็เหมือนกับเครื่องเบญจรงค์นะเบญจรงค์ห้าสีเบญจรงค์ห้าสีเคยได้ยินใช่ป่ะที่เครื่องถ้วยชามหรือแจกันอะไรต่างๆเนี่ย ห้าสีก็คือแปลว่าเซรามิกเนี่ยมันก็มีห้าสีแต่ว่าที่นี่ มีแค่สองสีเท่านั้นก็คือสีขาวและสีน้ำเงินเนี่ยทั้งวัดเลยอ่ะ เราสงสัยว่า ทำไม โบสถ์เซรามิกที่นี่ถึงมีแค่สองสี ทำไมไม่มีสีอื่นบ้างเลยอ่ะ เออเนอะน่าสงสัยไหม ในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้นเครื่องเคลือบสีน้ำเงินบนพื้นสีขาวได้รับความนิยมในราชสำนักไทยเรียกว่าลายครามประเทศไทยได้รับอิทธิพลเซรามิกจากประเทศจีนซึ่งมีการใช้ลายครามอย่างแพร่หลายในช่วงเวลานั้น สีฟ้าและสีขาวเป็นสีที่สามารถผลิตได้ง่ายและสม่ำเสมอด้วยเทคนิคการเคลือบและเผาในยุคก่อนสีเหล่านี้ทนทานต่อกระบวนการผลิตและการใช้งานเนื่องจากเซรามิกได้ถือกำเนิดจากประเทศจีนเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วชาวโลกจึงให้เกียรติเรียกผลิตภัณฑ์เซรามิกว่า China Ware และโบสถ์หลังนี้เลือกใช้สองสีเพื่อความคลาสสิกสวยงามแบบย้อนยุคสมัยโบราณนั่นเอง เมื่อเข้ามาภายในก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่าง เรื่องของสีสันที่โดดเด่นขึ้น งดงามต่างจากข้างนอกที่มีเพียงแค่สองสี ภาพบนฝาผนังชวนให้ผมจินตนาการถึงสมัยพุทธกาล ถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าสวรรค์ และนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดให้ผมมาวัดต่างๆ เพราะวัดแต่ละวัดจะมีเอกลักษณ์ความงดงามที่แตกต่างกันออกไป ลวดลายความอ่อนช้อย คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของศิลปะไทย และจุดสุดท้ายก่อนหมดวัน ผมแวะมาที่เจดีย์บ้านหัวแหลม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนโขดหิน มีอายุกว่า สองร้อย ปี อยู่บริเวณท่าเทียบเรือประมงหัวแหลม สถานที่แห่งนี้เดิมทีมีไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวประมง ปัจจุบันได้สร้างสะพานสำหรับนักท่องเที่ยว ได้เข้าไปดื่มด่ำและชมวิวบริเวณนั้น ความอยากรู้อยากเห็นคือวิถีทางของการใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ อลิซาเบธ เกลเบิร์ต เดี๋ยวกินข้าวกับที่พักก่อน ฝนตกแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ตอนออกมาเดินเล่นยัง ยังมีแดดอยู่เลย ฝนตกเฉยเลย ชื่ออะไรครับ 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 เราใส่หมวกเหมือนกันเลย นี่เห็นไหมเราใส่หมวกเหมือนกันเลย ยิ้มให้กล้องกันแล้ว ชื่ออะไรครับ เข้าไปอยู่ข้างในด้วยได้ไหม ได้ไหม เข้าอยู่ในด้วยได้ไหม อ่ะ อันนี้อะไร ของเล่นหนูเหรอ ของเล่นหนูเหรอครับ อ่ะ กลัวเหรอ กลัวเหรอครับ โอ้ย ภาวนาให้ฝนไม่ตกนะ แต่ว่ามันตกมาแล้ว ขอ ขอหยุดภาวนาให้หยุดดีกว่า ด้านนี้มืดตื้อเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังฟาร์มปูนิ่ม คือเมื่อวานขับรถผ่าน แล้วเรา เอ้ย เออ เราก็ เป็นคนชอบกินปูนิ่มอยู่ ก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าการที่ เขาเรียกว่าปูนิ่มเนี่ยมันคืออะไร มันคือกระดองปู มันคือปูลอกคราบ หรือมันคือคือลูกปูหรืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้อะว่ามันอร่อย โอเค นาราฟาร์มปูนิ่มอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เปิดให้ชมฟรีทุกวัน เป็นฟาร์มท่องเที่ยวเชิงเกษตร อยู่ไม่ไกลจากหาดเจ้าหลาว นี่เขาก็จะมี เมนูปูนิ่มซึ่งแบบ ของโปรดเลยแหละ แล้วก็ปูนิ่มดียังไง ปูนิ่มเป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงและมีคอเลสเตอรอลต่ำ เป็นอาหารที่มีเส้นใยที่สามารถดูดจับไขมันในทางเดินอาหารได้เป็นอย่างดี ไขมันจึงไม่ถูกดูดเข้าไปในกระแสเลือด เพราะจะถูกขับถ่ายออกมาที่อุจจาระ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแอคครับ
พี่แอดนะครับ พี่แอดนาราฟาร์มปูนิ่มพี่ผมอยากรู้ว่าปูนิ่มกับปูแข็งมันต่างกันยังไงบ้าง
ใช่ครับ
วิธีการ เลี้ยงดูอะพี่คือยังไงครับ
ปูแข็งปูนิ่มก็คือปูลอกคราบปูแข็งก็คือปูธรรมดาแต่วิธีการเลี้ยงคือปูนิ่มจะเลี้ยงไว้ในกล่องดำๆที่เห็นแบบนี้ส่วนอันนี้คือปูนิ่มถ้าปูแข็งอย่างที่บอกคืออาจจะเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยลงไปในบ่อให้เขาหาอาหารกินเอง
อ่าฮะ
ถึงเวลาก็จับเขาขึ้นมา
อ๋อ จริงๆปูแข็งกับปูนิ่มมันคือปูประเภทเดียวกันแต่แต่ว่าวิธีการเลี้ยงไม่เหมือนกัน
ชนิดเดียวกันพันธุ์เดียวกัน ไม่เหมือนกันครับ
ครับ ก็คือถ้าถ้ามันอยู่ในในในน้ำเค็ม อันนี้อันนี้คือบ่อน้ำเค็มใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวไหนลอกคราบก่อนเป็นปูนิ่ม
อืม
คือเป็นปูนิ่มเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วค่อยย้ายเข้าแช่น้ำจืด
อ๋อ
เพราะธรรมชาติเขาต้องอยู่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลครับ
ครับ แล้วแล้วพอเราพอเราพอเขาลอกคราบมาเป็นปูนิ่มเสร็จ ถ้าเราเอาลงที่เดิม มันก็จะกลายปูแข็ง
ถ้าเราย้ายกลับมาอยู่น้ำทะเลเดี๋ยวสักห้าชั่วโมงเขาก็สร้างเปลือกแข็งได้เหมือนเดิม
พี่ยังไอไอกระชังนี้คือยังไงครับ ผมเห็นสีดำๆเนี่ย
กล่องอันนี้คือกล่องเลี้ยงปูทั้งหมดเลยนะครับเราแยกกันเลี้ยงกล่องละหนึ่งตัวแล้วถ้ากล่องไหนลอกคราบใช่ไหมเราจะเห็นในกล่องมีสองตัว
ครับผม
ก็คือเหมือนคราบที่เราให้ดูเมื่อกี้หนึ่งตัวกับตัวจริงหนึ่งตัว
ครับผม ครับ
วิธีดูก็ เราจะดึงเชือกแบบนี้ได้ แทนที่เราจะเดินลงไปในน้ำดูทุกกล่องใช่ไหมเราไม่ต้องละเราดูอยู่บนสะพานอย่างเงี้ยแล้วค่อยดึงเชือกดู
อืม ครับ อื
ว่ากล่องไหนเขาลอกคราบแล้วหรือยัง
ม อืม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 
เราจะดูกันอย่างเงี้ยทุกอย่างน้อยๆสี่ชั่วโมงดูหนึ่งครั้งครับเพราะว่าตัวที่ลอกคราบอ่ะห้าชั่วโมงมันมันจะกลับไปแข็ง ก็เคยดูเลยต้องดูแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย
สี่ชั่วโมงดูทีหนึ่ง
สี่ก็ได้สามก็ได้สองก็ได้แต่อย่าให้เกินชั่วโมงที่ห้าอย่าให้เข้าชั่วโมงที่ห้า
อ๋อถ้าห้าปุ๊บกลายเป็นเปลือกแข็งเลย
ครับจะไม่ได้แข็งโป๊กนะมันก็จะเริ่มบุบบิบเหมือนเหมือนกระดาษเหมือนสังกะสีครับมันมันก็จะไม่อร่อยแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ โอ้นี่ก็ต้องมีผลัดเปลี่ยนเวรกันมาดูเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับต้องเปลี่ยนเวรกัน
อ๋อ ครับผม
แต่อันนี้เราเพิ่งดูไปรอบเมื่อเช้าเมื่อสักครู่นี้กว่าคงคงจะยังไม่เจอละต้องดูอีกทีสิบโมงเช้า
ก็ แล้วในนี้พี่ลองหยิบไม้ผมดูสักตัวได้ไหม
หยิบมา
หรือไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าต้องปล่อยให้เขาไอ้นี่ป่ะครับ
หยิบได้แต่ หยิบได้ครับแต่ว่ามันเป็นเป็นปูปกตินะเป็นปู แข็ง มันไม่ใช่ปูนิ่ม เพราะว่าต้องรอเขาลอกมันก็คือปูปกติเลยตอนนี้
อ๋อก็คือปูปกติ
ใช่ ต้องรอเขาลอกคราบก่อนถึงจะเป็นปูนิ่มได้
แล้วอย่างนี้พี่พี่พี่จะรู้ได้ไงว่าว่ากระชังไหนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงต้องจดอะไรไว้เปล่า
เราไม่ต้องจดเพราะยังไงเราก็ต้องดูเขาทุกสี่ชั่วโมงอยู่ดีครับ
อ๋อ
เราไม่ต้องจดไม่ต้องจำอะไรเลยถึงเวลาเราก็มาดูเขาได้เลย
อ๋อ อ๋อ
เราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะลอกคราบก่อนลอกคราบหลังเราก็เลยต้องดูเขาตลอด
ต้องดูเหมารวมเลย
ใช่แต่ว่ายังไงยังไงภายในสามถึงสี่เดือนนะก็ต้องลอกคราบกันทุกตัว แต่เราไม่รู้เขาจะลอกตอนไหนก่อน
อ๋อ ครับผม
เราก็เลยต้องคอยดูเขา
ครับผม และส่วนอันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ยอันนี้แมวไม่ใช่ปูโอ้ยนวลเนี้ยน่าดูเลย พี่แล้วแล้วอะไรที่จะทำให้ ปูตายหมดเลยแบบว่าเกิดมรสุมหรือว่าน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหมพี่
นี่ครับ
ยังไงพี่พี่
ฝนตกอย่างเช่นแบบนี้แหละฝนตกตกหยุดหยุดแดดออกอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบ
เออ อ้าวเหรอ
แต่ที่หนักกว่านี้ก็คือฝนไม่เท่าไหร่เรายังมีน้ำเค็มเติมช่วยเขาได้แต่ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยตายเยอะ
โอ้อากาศเย็นตายแล้วแล้วที่ว่าฝนตกหยุดๆคือยังไงทำให้ให้น้ำมัน
อุณหภูมิน้ำเปลี่ยน
ครับ
ความเค็มของน้ำลดลง
อ๋อน้ำฝนมันมันลงมาทำให้จืดจืดหมด
ใช่ใช่
แล้วพี่พี่มีการเติมน้ำจากทะเลมาลง
ใช่เติมน้ำจากทะเล
ที่บ่อ แล้วอย่างนี้พี่ก็ต้องมีเครื่องวัดอะดิวัดความเค็ม
ใช่มีมีกล้องส่องความเค็มมีอยู่
อ๋อเป็นกล้องเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่เป็นประหลอดแบบจิ้มไม่ใช่ครับเป็นกล้องเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกล้องกล้องส่องดูมันกล้องส่องความหวานของน้ำตาลเนี่ย
โอ
คล้ายๆกัน้ แต่แต่ที่จริง
ละเอียดอ่อนนะเนี่ย
เราก็ไม่ต้องส่องถึงขนาดใช้เครื่องวัดก็ได้เราชิมเอาถ้ารู้สึกน้ำกร่อยๆจืดๆเราก็เติมน้ำเค็มได้
โอ้โหพี่ได้ชิมเลยเหรอ
ใช่ชิมเอาเลย
อ๋ออ๋อมันมันไม่ชอบฝนตกเนาะ
ครับไม่ชอบฝนไม่ชอบหนาวถ้าแดดร้อนๆจัดๆอย่างนั้นหรือหน้าร้อนอ่ะเขาชอบ
ถ้าสมมุติว่าแดดร้อนจัดๆเนี่ยไอความเค็มมันก็จะระเหยขึ้นไปเยอะแล้วน้ำก็จะเค็มปีกว่าเดิมมันมัน
ก็คงคงไม่คงจะจะไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่เท่าไม่เท่ากับฝนตกลงมา
ไม่เท่ากับฝนที่ตกลงมาแล้วน้ำจะจืดใช่
น้ำจืดอ๋อน้ำจืดเป็นอันตรายกว่า
ใช่
อ๋อ เขาชื่อพันธุ์ปูเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรพี่
ก็คือปูดำ
เป็นปูดำอ๋อ
แต่แต่บางบางที่ก็เรียกปูทะเล
อ๋อปูดำหรือปูทะเล
อืมแต่ก็คือปูดำ ปูปูม้าปูนาเขาก็เป็นปูนิ่มได้นะครับ
อ้าวเหรอครับ
แต่เขาไม่นิยมเลี้ยงเท่ากับปูดำแบบนี้
เพราะว่าอะไรอะครับ
น่าจะด้วยลูกพันธุ์หายากอย่างนี้ด้วยมั้งอย่างปูม้ามันต้องอยู่แบบทะเลลึกแต่มันต้องหายากแต่ส่วนพวกเนี้ยเขาอยู่ในป่าโกงกางเขาก็ขุดรูอยู่
อืม
เขาก็อยู่ในกล่องแบบแคบๆแบบนี้ได้
อ๋อพฤติกรรมของมันพฤติกรรมของมันคือถ้าปูม้าเนี่ยมาอยู่ในนี้เดี๋ยวอาจจะเฉาตายก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ อ่ามันมันต้องว่ายน้ำอยู่ตลอดไงปูม้าแต่อันนี้เขาอยู่ในรูนิ่งๆได้
ครับ อ๋อปูดำหรือปูทะเลที่เขาเอามาทำนี่ก็เพิ่งรู้นะนึกว่าแบบปูอะไรก็ได้ที่เอามามาทำแบบนี้อ๋อ
อ่า ที่นิยมจะเป็นปูดำเนี่ยแหละครับ
ครับที่นิยมแต่ปูอื่นได้แหละแต่ว่ามันมันจะยากหน่อย
ได้ ใช่เพราะปูทุกทุกชนิดมันต้องลอกคราบของเขาอยู่แล้ว
ครับ
เพื่อการเติบโตของเขา
อื โอเคครับ อันนี้อันนี้คืออาหารปู
ปู
อาหารปูทำจากอะไรครับลุง นี่คืออาหารปู
หาปูตามจากพวกปลาปนกุ้งปนพวกนี้
ปลาป่นทำจากปลาป่นกุ้งป่นนะ
เออ เออ
ให้แค่ก้อนเดียวเหรอลุงต่อต่อหนึ่งอันอ่ะ
เออ
แล้วเราแล้วเราให้บ่อยแค่ไหนอ่ะ
สองสองวันให้ทีนึง
สองวันให้ทีนึงเอ้ยตัวนี้มันไม่ชัวร์ลุง
เนี่ยไม่เป็นไรหายไปเถอะยังอยู่
อ๋อถ้าใครมาที่นี่ก็ มาชิลได้เลย ซื้ออะไรมากินแล้วก็ซื้อปูดอง <laughs> เอ้ยปูดอง ซื้อปูปูนิ่มกลับไปทอดเอง ไปทอดกระเทียมเจียวกินเองที่บ้านก็ได้ แต่วันนี้คงไม่ได้ซื้อปูนิ่มกลับไป นะ ดีจังชิลดี เอาละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดเขาบรรจบจังหวัดจันทบุรีอำเภอมะขาม โหยโบสถ์สวยจังเลยที่เราดันด้นมาเนี่ย เพื่อที่จะมาดูความสวยงามของโบสถ์แล้วก็มาดูต้นสมพงยักษ์ที่สูงใหญ่มาก ทำไมถึงชื่อว่าเขาบรรจบเพราะว่า มีภูเขาสองลูกที่มาบรรจบกันวัดเนี้ยอยู่ตรงกลางก็คือเป็นเขาคิชกูฏ กับเขาสอยดาวมาบรรจบกันก็เลยกลายเป็นเขาบรรจบ วัดเขาบรรจบเป็นวัดที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วัสดุส่วนใหญ่จะทำให้กลมกลืนกับธรรมชาติหากใครมาที่นี่ก็จะรู้สึกสงบกายสบายใจจากสภาพแวดล้อมที่ถูกโอบอุ้มด้วยต้นไม้ยืนต้นนานาชนิด ผมรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้เข้ามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ทุกอย่างที่เราเป็นคือผลลัพธ์ของความคิดของเราเอง หากมนุษย์คนหนึ่ง พูดและกระทำจากความคิดชั่วร้าย ความทุกข์จะติดตามเขาไป แต่ถ้าเขาพูดหรือกระทำด้วยความคิดที่บริสุทธิ์ ความสุขก็จะติดตามเขาไป ราวกับเงาที่ไม่เคยจากไปไหน พระพุทธองค์ได้เคยตรัสไว้ นั่นหมายความว่า เราควรจะระวังความคิดของเราให้มากๆเพราะมันจะกลายเป็นตัวเราเอง วัดเขาบรรจบตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวและมีสะพานแขวนเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏโดยมีลำน้ำเพนอยู่ด้านล่างแบ่งภูเขาสองลูกออกจากกัน และนี่ก็ จะเป็นไฮไลท์ของวัดนี้นะก็คือ ต้นไม้ยักษ์อายุกว่าร้อยปีโหใหญ่มากเลยอ่ะเขาจะเจาะรูไว้ นี่เบลอเลยเนี่ย ใหญ่มากใหญ่มาก ต้นสมพงษ์ ชาวบ้านเรียกช่องตรงนี้ว่าเป็นประตูสัจธรรมหรือประตูสวรรค์ต้นนี้มีความสูงสิบเมตรมีขนาดใหญ่เท่าสิบคนโอบเป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่สามารถสูงได้ถึงสี่สิบเมตรเลยทีเดียว บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ ดูสิว่าบ๊อบบี้จะวิ่งมาไหม บ๊อบบี้ ฮ่าบ๊อบบี้มาแล้ว บ๊อบบี้ปิดคลิปกันปิดคลิปก่อนปิดคลิปตรงนี้เดี๋ยวนี้ปิดคลิป เออปิดคลิปปิดคลิป เอาเดินเลย ปิดคลิปก่อน นี่ วันนี้ผมโบ๊ทละวางทางแล้วก็บ๊อบบี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับคลิปจันทบุรี นะครับบ๊อบบี้บ๊อบบี้ดูกล้องสิ บ๊อบบี้ปิดคลิปก่อนเอาบ๊อบบี้อย่าเพิ่งไป <laughs> โอเคจันทบุรีไม่ได้มีแค่ทะเลนะครับก็ยังมีต้นไม้มีป่าเขาถ้าใครมาจันทบุรีอย่าลืมไปที่เมืองเก่า ที่ท่าใหม่ แล้วก็มาเที่ยววัดเขาบรรจบ ถ้ามาช่วงที่ไม่มีฝนเนี่ย ก็อาจจะสวยไปอีกแบบนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ บ๊อบบี้ เอ้า <laughs> บ๊อบบี้ โอเคไปกลับบ้าน ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ